ช่วงนี้ก็ใกล้เข้าสู่ช่วงช่วงเดือนของเดือนรอมฎอนค่ะทางเรือนจำกลางจังหวัดยะลาก็ได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายสานต่อโครงการอาสาสมัครเรือนจำทำความดีเพื่อแผ่นดินปีสามเรื่องของการขับเคลื่อนโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทำความสะอาดมัสยิดกลางต้อนรับเดือนรอมฎอนค่ะ นายโอรานบินสารปลัดจังหวัดยะลาร่วมกับนายปริญญาศรีธัญญาแก้วผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดระนองรักษาราชการแทนผู้บัญชาการเรือนจำกลางร่วมเปิดโครงการอาสาสมัครเรือนจำทำความดีเพื่อแผ่นดินปีสามในการทำความสะอาดมัสยิดกลางยะลาโดยมีหัวหน้าส่วนราชการทั้งภาครัฐภาคประชาชนและภาคเอกชนบริษัทห้างร้านเจ้าหน้าที่และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมซึ่งศูนย์ประสานงานและส่งเสริมการมีงานทำเรือนจำกลางยะลาหรือศูนย์แคร์ได้ร่วมกับสำนักงานจัดหางานจังหวัดยะลาสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดยะลาองค์กรภาคประชาชนเพื่อสันติและเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดชายแดนภาคใต้องค์การภาคีเครือข่ายผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงภาคประชาชนแห่งประเทศไทยและสถานีวิทยุคลื่นวิถีไทยจังหวัดยะลาจัดขึ้นเพื่อร่วมการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ขณะเดียวกันนะครับก็เป็นการต้อนรับเดือนรอมฎอนหรือว่าเดือนแห่งการถือศีลอดของพี่น้องชาวไทยมุสลิมสร้างความสมานฉันท์ต่อชุมชนและสังคมรวมสังคมนะครับรวมถึงการแสดงออกถึงความจงรักขอความสามัคคีของกลุ่มคนทุกกลุ่มนะครับทั้งผู้พ้นโทษประชาชนเจ้าหน้าที่ทางภาครัฐเอกชนที่ร่วมกันช่วยเหลือสังคมและทำความดีเพื่อแผ่นดินตลอดจนถึงเป็นการเผยแพร่กิจกรรมของการทำงานเพื่อการช่วยเหลือสังคมและการทำคุณประโยชน์ด้วยกิจกรรมจิตอาสานั่นเองครับ